อุ้ยจะเล่าบอกให้ฟังว่ามีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเว้ยระหว่างที่เราทำกันอยู่ใช่ไหม
อืม
เราช่วยกันรื้อเว้ยแล้วก็เจออะไรรู้ไหมคน คือผมอะเจอพระเว้ยแล้วแบบมันอยู่ตรงกล่องแบบพื้นอะที่อยู่ใต้สุดที่แบบโดนของทับเรื่อยๆตอนนั้นได้ยินเสียงหนึ่งเป็นเสียงผู้ชายแก่ๆพูดว่าทัชชี่ ตื่นเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นเตอร์บัตชีครับผู้ที่สมองยังเด็กแต่กายที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว วันนี้นะครับทุกคนเราจะมา
กายที่เป็นผู้ใหญ่
ฮะ
ทำไมกายที่ยังเป็นเด็ก
วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการเปิดห้องลับในบ้านของเรา หลายคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อน ห้องลับในบ้านเราเนี่ย มีอยู่ห้องหนึ่งที่ทุกคน ไม่อยากเข้า
ไม่มีใครอยากเข้าเลยทุกคนเพราะเข้าไปอ่ะเหมือนกับแบบ
โดนกลืนกิน
เจอ ใช่เจอ
ล่าสุดอ่ะ
สิ่งต่างๆนะคะกลืนกินเข้าไปหมดเลย
ใช่นี่คือเรื่องจริงนะครับคนคือมีล่าสุดอ่ะมีทีมงานเราคนหนึ่งเว้ยเข้าไปเนี่ยโดนดูด เหมือนทรายดูดเลย
ใช่
แล้วมันหายไปในห้องเลยเว้ย
หายนานมากนานแบบให้ทุกคนตามหาทัดเป็นห่วงมาก
2 ชั่วโมง ใช่ ใช่คือมันสลบลงไปนะฮะแล้วก็มีเสียงกรนด้วย เรามาดูกันว่ามันคือห้องอะไรนี่คือห้องแห่งความลับของโอปป้าสตูดิโอ
ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่เลย
โอ้โห
โอ้โห
มันมาขนาดนี้ได้ยังไง
มันเหมือนในหนังเลยอะที่แบบของแบบแน่นจนถล่มลงมาอันนี้จริงๆนะทุกคนไม่ได้แผ่นดินไหวอะไรนะคะห้องเนี้ย
เนี่ยทุกคนมาไว้ใกล้นะนี่คือแบบ
สภาพเหมือนห้องแผ่นดินไหว
มันไม่มีทางเดินอะไรแล้ว
ใช่ตรงนี้นะคะทุกคนคือห้องเก็บของของ Oppa Studio ที่ใช้เวลาเก็บมาทั้งหมดตั้งแต่เราทำ YouTube ค่ะ7 ปี
8 ปีแล้ว
เอาเหรอไม่เป็นไรนะ
แล้วนี่คือห้องนี้เป็นห้องที่ขาดระเบียบที่สุดที่สตูเราอะทุกคนมีกล้องวงจรปิดประมาณ39ตัวใช่ไหมแล้วก็ในห้องเนี้ยมันมีทุกมุมเว้ยแล้วประเด็นคือตอนที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดอะคือทีมงานอะหยิบของปุ๊บหาของไงจะเอาพ็อปไปใช้หยิบมาปุ๊บอ้าวอันนี้ไม่ใช้นี่หว่า
พี่แค่ขี้หูไง อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในกัน
เฮ้ยมันเข้าได้เหรอ
เข้าได้พี่
เข้ากันยังไงวะ
มันจะมีเก้าอี้ตัวข้างในพี่ที่แข็งแรงอ่ะเก้าอี้ไม้
เนี่ยนะ
ไม่เก้าอี้ไม้พี่ต้องเหยียบตรงเก้าอี้ไม้
เก้าอี้ไม้ฝั่งนู้นใช่ติดกระจกอ่ะฝั่งนู้นพี่
เฮ้ย
แค่
ติดกระจก
อ๋อโอ้โหอย่างไกลแล้วใครปิดไฟวะเฮ้ยใครปิดไฟเนี่ย
แมน อ๋อ
ตูดแกชน
อ๋อ โดนดูด เหมือนทรายดูดเลย
ใช่ ทัดคะวิทัดหัวกระแทกปะเนี่ย ทัด ทีมงานเราอยู่ในนั้นได้ยังไงอะแล้วประเด็นคือหาของเจอด้วยไง
เอ้ยกูจะเก้าอี้แล้วกูนั่งทับอยู่
อ๋อ
อันนี้ทุกคนดูนะทางเดินมันอย่างเงี้ย โอ้โหนี่เหยียบอะไรอยู่ไม่รู้ นุ่มจ้ะคือมันสูงไปถึงยอดนู้นเลยนะคน ดู
อันเนี้ยลองถามทีมงานดีกว่า ถ้าสมมติทัศจะหาอะไรสักอย่างเขารู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนทัศลองไปหาตามที่ทีมงานบอกนี่
อ่ะให้กูไปหาเลย
ชุดไทยอะพี่
ชุดไทย
ชุดไทยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงประตู
ตรงประตู
อยู่ในถุง
ถุงไหนมันมีเป็นสิบเป็นร้อยถุงเนี่ยนี่ หรือเปล่า
ไม่ใช่ เฮ้ยทำตามทีมงานทำไม
ก็เห็นมันทำก็ทำตามอะ
อะ ทุกคนเชื่อป่ะว่านี่คือห้องมรณะที่แบบทีมงานบางคนสมัครมาใช่ป่ะแล้วก็แบบมาเจอห้องนี้ครั้งเดียวเว้ย
ไม่มีอะ ลาออกเลย
หนูหาของให้พี่ไม่ได้หรอก
หาไม่เจอช่างมาเถอะเดี๋ยวเราจะทยอยของออกมาก่อนนะคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของที่เราเก็บทั้งหมดตั้งแต่ 8-9 ปีเราทำงานมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อยากรู้เหมือนกัน
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยดีกว่า ทัด
เอาเป็นว่า ให้ทีมงานเราช่วยกันยกของออกก่อนแล้วผมจะออกไป
โอ้โหจบแล้วพบเราซักมาอย่างดี
โอ้ โห
ถ้าไม่ผ่านสงครามอะไรมา
โอ้ โห
โอ้ไม่เป็นไรนะทัศเขาได้สั่
แกยังไม่ได้ใช้แกลองเข้าไปก่อนไหม
งกล่องมาไม่เอาเขาได้สั่งกล่องมาเป็นหมื่นนะทุกคนเพื่อมาจัดห้องนี้ใหม่ทัศเนี่ย
ทำไมตัวแข็งอย่างนี้ ตอนนี้นะทุกคนเราลื้อมาประมาณแค่1/10ของห้อง
เนี่ยของเยอะมากเลยอะ
คือดูดิไม่มีที่วางเลย
ถ้าทุกคนสังเกตมันคือพ็อปที่เราใช้ถ่ายปกติเลยทุกคนเนี่ยในหนังผีอันนี้ก็อันที่มาแกล้งทัดนะเป็นหมี
ว้ายหลุด
ก็คือเป็นพ็อปของจริงเลยเฮ้ย
อ๋อเครื่องล้างรถนี่ไงผมก็ว่าหายไปไหน
อุ้ย ป้ายอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อ๋อ 3 ดอลลาร์
ยับเร็ว โอ้อุปกรณ์ทำไอติมยังไม่ได้แกะเลยพี่ ของใหม่เลยทุกอย่างคือแบบใหม่มากทำไมเราถึงไม่ได้ใช้เขาจำไม่ได้แล้วอ่ะมีป้ายมีทุกอย่างแพ็กเกจคือแบบใหม่มากขายได้เลยอ่ะเฮ้ย
นี่ก็ยังไม่เคยใช้เลยเหรอ โอ้ยยังไม่มีฝุ่นด้วย เดี๋ยวเราประกาศขายดีวะ
ใช่ขายถูกๆเดี๋ยวให้ราชีไปดูว่าไม่เอามาไหนบ้างนะทุกคนเดี๋ยวขายแบบถูกๆ1
ถูก
บาท 2 บาทเลย
เฮ้ยพี่เรายังมีออโต้เคอยู่
ใช่
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
นี่มันของใหม่อีกแล้วอ่ะฮัท
ไหน
แกเปิดตลาดไหมเปิดตลาดเปิดร้านขายไหม
อะไรอยากกันยุง
ยากันยุงใหม่มากทุกคนเยอะมากดิ เวลาแบบไปทริปป่าอะไรเงี้ย
มาต้องพกยากันยุงไปจุดเลย
ใช่ มีมอ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
สิ่งที่เขากำลังตามหากัน
ไม่เขียนว่ามีมอ
สิ่งที่เขากำลังจะตามซื้อ
อย่าบอกว่าเป็น 4D เยลลี่เพราะหมดไปแล้วลองแกะดูได้ปะ
ฮะ ไปลองเลย
เฮ้ย
อะไรอะอะไร
จริง
อ้าว
โอปป้าเอ้ยมันมาอยู่นี่ได้ไงอะมีมอ
นี่คือของที่ทุกคนตามหาขอให้เรา restock
ใช่แต่หมดอายุไปแล้วนะอยู่ในนี้จนหมดอายุเลย
เอ อว่ะ
มีทุกอย่างเขาว่าห้องนี้ต้องมีอะไรลึกลับกว่านี้แน่เลยเดี๋ยวค้นต่อดีกว่าทุกคน
ตอนนี้นะครับเราค้นไปประมาณ1/10ของห้องดูมีที่เดินได้แค่นี้ มีที่เดินขึ้นมาแค่เนี้ย โหแล้วนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยใส่ดินน้ำมันเต็มเลย
เราทำคลิปพวกดินน้ำมันสร้างบ้านอะไรเงี้ยสร้างสระว่ายน้ำบ่อยทุกคนดินน้ำมันเลยเยอะมากๆเฮ้ยนี่มันนานแล้วนี่ ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ มันต้องเป็นเสียงแมวดิ
แกเป็นหมาไปแล้วเราต้องรื้อต่ออีกนะทุกคน
ใช่เพราะเขาคิดว่าการที่มันทับๆแบบเนี้ยทุกคนของพังเต็มเลย
คิดว่าวันนี้จะเสร็จไหม
นั่นน่ะดิ
ภาพ ฮะ
มีอีกเต็มเลย เร็ว
ไม่คิดนะครับทุกคนว่าข้างในห้องเนี่ยมันจะของเยอะเท่านี้
ตอนนี้คือบ้านทันรกทั้งข้างนอกและข้างในแล้ว
และเราเจออะไรรู้ไหมแน่ กล่องที่เราเคยขายวองเซ่
ใช่
ที่อาจุมม่าหานะตอนนั้นหาไม่เจอแต่เราเจอแล้วครบหมดเลยดูดิ
อยู่ในนี้นี่เองยังไม่ได้ใช้เลยนะพอกลับมาขายไม่มีอยากขายอ่ะ
ตอนนี้คือเรามาค้นพบของที่หายจากตัวของเราไปเยอะมากนะทุกคนก็คือหลายอย่างหมดเลยว่าตอนที่เราจะใช้พ็อปอะเราเคยนึกได้นะว่าเราเคยมีของเหล่านี้อยู่แต่ตอนเราจะมาใช้จริงหาไม่เจอสรุปคืออะไรไหมซื้อใหม่เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยไอที่กันตูดอะรู้สึกว่าซื้อมา2 อันละเพราะตอนแรกอาจจะหานี่มาใช้แล้วหาไม่เจอซึ่งรปภเรา
ใช่แล้วมีทุกอย่างกระติบแล้วก็มี
ไม่มีอย่างเดียวคือที่เก็บ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุปกรณ์การช่างแม้กระทั่งถาดไหว้พระเรายังมีเลยแล้วมันก็บุบไปแล้วด้วย
เบียว
ถาดไหว้พระ
มีช่วงหนึ่งแม่ทัดจะไม่ให้ทัดอยู่บ้านแล้วนะเพราะว่าทัดเอาขยะเข้าไปในบ้านเยอะเกินไปแต่จริงๆมันไม่ใช่ขยะมันเป็นพ็อปไงบางคนจะมองว่าเป็นขยะแต่ว่าไม่
เป็นไหมอยู่กับพ่อแม่เนี่ยแล้วพ่ออะไรก็บอกว่าเอาไปเก็บเอาไปทิ้งไม่ใช่ใช่ไหมแม่จะไปทิ้งอันนี้ไม่เอาใช่ไหมแม่จะไปทิ้งแม่พูดอย่างนี้กับผม8 ปีและนี่คือเหตุผลที่ผมซื้อบ้าน เนี่ยปืนฉีดน้ำเรามีเยอะมากเลยคราวที่แล้วเราก็หาไม่เจอปีที่แล้วเราก็ไปซื้อใหม่เพิ่มเพราะเราจะไปเล่นที่สยาม
ขนาดข้าวกล่องเนี้ยก็ยังอยู่ในนั้นมาเป็นแบบนานมากแล้วอ่ะพี่
ใช่
ต้องไปทิ้งไหม
เนี่ยข้าวกล่องเนี่ยอยู่
เฮ้ยพี่อันนี้ไม่ใช่
มานานมาก
พี่อันนี้ไม่ใช่นี่ของพวกหนู
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องขนต่อตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะครึ่งห้องละคือเราไม่รู้ว่าจะเอาของที่ออกมาไปไว้ตรงไหนแล้วตอนนี้ประเด็นแล้วไม่รู้นะว่าวันนี้มันจะจบวันนี้หรือเปล่า เราใช้เวลาไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วคนคือตอนนี้ในบ้านที่เราขนไปเนี่ยไม่มีที่วางละแล้วตอนนี้นอกบ้านก็ไม่มีที่วางแล้วเหมือนกันนี่คือของเราทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็คนก็จะเห็นไอ้เตาปิกนิกที่เราปิ้งบาร์บีคิวทุกทีแหละแล้วก็ ดินน้ำมัน เหลือเยอะมาก
เหนื่อยเลย
จากคลิปที่อาจุมม่าเคยสร้างดินน้ำมันไปนี่ก็ดินน้ำมันอีกแล้วเห็นปะเยอะมากเลย
นี่กระเป๋าเอสเมอร์ตัวที่หนึ่ง
นี่กระเป๋าเอสเมอร์รุ่นแรก
แตกไปแล้วตอนแรกเราเอามาเก็บทุกคนเพราะว่าเอสเมอร์มีเชื้อ
ใช่ช่วงแรกๆที่เอสเมอร์เพิ่งตุยไปนะตัวที่หนึ่งเราเอากระเป๋านี้แยกมาก่อนเพราะว่ากลัว เผลอใส่ไป
แต่ตอนนี้แตกแล้วนะทุกคนดูดิ
ใช่ก็เดี๋ยวต้องทิ้งครับอันเนี้ย
ปาทัดขนกันต่อ
โอปป้า and อาจุมม่ามีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ และนี่ครับคือสภาพของเราตอนนี้พอเรายกของออกจริงๆแล้วแบบ เละมาก
หายตัว หายตัวหายตัวไปเลย
พี่เห็นที่ฉันเห็นปะ
เฮ้ย
ตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้นะทุกคนดู นี่ขนาดขนไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะก็ยังไม่หมดนะฮะ
นี่โอชิมี่คนเรียกร้อง
ไหน
ให้กลับมาทำโอชิมี่
อ๋อนี่คือฉาก
ทอย
ช่องโอชิมิดอมเรา
ใช่
นี่ นี่เลย ที่เราไว้แขวนผนังเพื่อถ่ายรีวิวของเล่นต่างๆผมว่าตอนนี้เราไม่สามารถรื้อของข้างในออกมาข้างนอกได้ตอนนี้เราต้องเคลียร์ของข้างนอกเราก่อนซึ่งเราทำการซื้อกล่องลังมาเรียบร้อยเป็นหมื่นซึ่งคิดว่าไม่พอแน่ๆเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ถุงซับ
วิกผมเรายังมีวิกผมเหลืออีกเหรอ
นี่ผมอะไรวะลองเปิดดิ
เกิดมาจะเป็นอะไรปะ ไม่อยู่อันเดียว
เฮ้ยทำไมมีผมนี้ได้ไงไม่เคยเห็น
อันนี้มาจากไหนอะ
แล้วมีสีนี้ด้วยเหรอ
มันเคยเป็นวิกผมนี้กันเหรอ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละพี่
เออ
เฮ้ย
กล่องเก็บวิกผม อันนี้ลูกเขานี่
อ้าวแกมีลูกแล้วเหรอ
เจอลูกได้ ลูกเขาเองทุกคนยังมีเสียงอยู่ไหมอยากมีลูกสาวไม่ใช่หรือไง
มัมพ และนี่ครับคือกล่องที่เราซื้อมาทั้งหมดนี้เลยดูทรงแล้วไม่น่าพอตอนนี้เราทำการแยกไปสักพักนะคนก็ยังงงอยู่ว่าจะแยกยังไงดีเพราะว่าหลายชิ้นมันก็แบบไม่ใช่เป็นของประเภทเดียวกันหมดอ่ะก็เลยเกิดความสับสนนิดนึงว่าเราจะแยกของยังไงเนี่ยครับผมก็จะเก็บไว้พรมนี้เลยเป็นพวกแบบตกแต่งประกอบฉากเราอันนี้อุ้ย นมพอมอันนี้พวกหมวกนะอ c เซสซอรี่ต่างๆที่เราใส่คลิปลิงไปอันนี้ก็เป็นเรืออันนี้มันอาจจะดูจิ๋วนะแต่ถ้าเกิดเราโยนออกมาปุ๊บจะเหมือนแบบของโดเรมอนอ่ะโยนปุ๊บมันระเบิดกลายเป็นเรือแล้วก็คลายพายเรือได้เดี๋ยวจะใช้ตอนน้ำท่วมเพราะประวัติของที่เนี่ยเคยมีน้ำท่วมมาก่อนเมื่อปี50กว่าๆที่แบบน้ำท่วมกรุงเทพหนักๆอ่ะคือหมู่บ้านผมคือพายเรือกันนะอันนี้เรื่องจริงพายเรือกันเพื่อออกไปข้างนอกไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ทุกคนเห็นกล่องข้างหลังคะว่าอันนั้นคือหมดเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่เราซื้อมากี่กล่องนะ40หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นต้นๆนะฮะซึ่งดูทรงแล้วน่าจะต้องอีก 20,000 อ่ะนี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์พ็อปที่เราพยายามแยกอยู่ตอนนี้
เราจะแยกประเภทของกล่องแล้วก็จะแปะไว้หน้ากล่องเลยเวลาหาพ็อปจะได้หาง่ายนะคะทุกคนส่วนอันที่ไม่ใช้เนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปทัดจะเซลล์นะทุกคนใครอยากได้ก็ทักมาได้เลย
จะเซล
อ้าวถ้าจะไม่ขายแล้วจะทิ้งเหรอเสียดาย
ขายไปเลย
ใช่ถ้าคนจะขายบางคนเขาก็ต้องการใช้จริงๆแบบเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ใช่ประโยชน์สำหรับเราแต่คนอื่นเขาจะได้ของที่ถูกไปไงพี่ทำไมตาลึกลักอ่ะ
ก็เผื่อวันหนึ่งอาจจะได้ใช้อีกก็ได้
ถ้าจะเก็บทุกอย่างในนี้ใหม่หมดเลยเหรอ
แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้
ใช่เช่นนี่น้ำมันใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าใครแบบ อยากได้ไหมนะ เจ็บไหม ถ้าเอาไอ้นั่นลงทำไมอะคะ
อันนี้เป็นอาหารปลาตั้งแต่วันลอยกระทงปีไหนไม่รู้อะมันยังอยู่เลยทุกคนโคตรเหนียวอะนี่คือบีบไม่แตกนะดูดิ เนี่ยเหนียวจัด บีบแล้วแบนได้เลยอะ
อาหารปลาอยู่ได้นานมากเลยอะ
ทิ้งอะ
แล้วทีมงานเราเก็บไว้ทำไม
ทีมงานเราชอบกิน
เฮ้ย
คือหลายอย่างนะว่าเป็นพ็อปที่แบบว่าเรา สั่งร้านทำมาจริงก็ไม่ได้ใช้ดูไม่น่าใช้แล้วอะแต่ว่าก็เสียดายอยู่เนาะปริ้นมาตั้งใบละ500ป่ะใช่ไหมสีแบบคุณภาพดีแบบกระดาษแบบดีเห็นมั้ยเนี่ยอะไรอะคุณ
เพราะว่ามันน่ารักเราใช้อันนี้เป็นกระเป๋าได้ปะ
พี่สะพายอะไรก็น่ารักหมด
ยอเลยแค่นี้ก็เชื่อเขาแล้วไม่บ้าเหลือเกินเลย
พี่ทันลองบ้างดิ
เสร็จแล้ว ทาชิอย่าเพิ่งไปลงเว้ยมันก็แค่เที่ยงคืนมันก็แค่ตีหนึ่ง
มันจะตี 2แล้ว
ขึ้นมา
ตอนนี้นะครับทุกคนที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่กล่องวะ35 กล่องไหมใช่ไหม
นี่เราได้แยกธีมนะคะทุกคนเป็นแบบของเขาของเราทั้งหมดเลยเป็นกระดาษของแต่งบ้านหมวกอะไรอย่างงี้นะคะก็คือเก็บเป็นสัดเป็นส่วนมาดูกันว่า
ใช่ คือต่อไปนี้
ห้องสุดท้ายของเรามันจะเป็นยังไงเขาอยากรู้มาก
ก็คือต่อไปนี้ตอนเรามาหาของกันอะไม่ต้องมาคอยแบบลื้อๆแล้วก็โยนแบบนี้ละอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนไปลองใช้ได้ผมว่าก็มีประโยชน์นะคือเราพยายาม
มันสรุปเร็วยังอะ
ยังไม่จบนี่นะ
ยังไม่จบมันยังเก็บไม่ได้ มาใจเย็นๆ
ทุกคนแต่มันยังไม่หมดเว้ยให้ดูอะไรนี่คือของพ็อปที่เราทิ้งทั้งหมด
นี่ทิ้งทำไมบอกให้ไปขาย
กล่อง
อ๋อ
คือตอนเนี้ยของพ็อปเราอะที่มันแน่นมากๆเพราะว่าพวกกล่องเนี่ยมันเยอะด้วยเราเลยต้องเอาออกเว้ยเพื่อใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องอีกทีหนึ่ง
อ้าว
มันกินที่
ถ้าเอาออกไปอย่างนี้เวลาขายก็จะไม่มีกล่องอะดิ
ก็แกะมาขาดขนาดนี้ไปขายกล่องทำไม ใช่ไหม อย่าบอกนะกูต้องมาลื้อขยะอีกรอบเลย เราใช้เวลามากกว่าที่เราคิดนะทุกคนเราใช้เวลาทั้งหมดประมาณ4 วันในการเคลียร์ห้องนะ ก็คือแต่ก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันนะคือเรามาทยอยทำไปเรื่อยๆเนาะนี่คือสิ่งที่คนจะได้เห็น
ขยะของเรา
นี่คือกองขยะหลังจากที่เราเคลียร์ห้องเราเสร็จเราต้องมาเคลียร์ขยะต่ออีกฮะ
เยอะมาก คือตอนนี้ทีมงานเราขอกองอันนี้ทั้งกองไปขายแล้วอ่ะทุกคนบอกว่าได้เงินแน่
นี่กล่องบ็อกกี้ยักษ์
เฮ้ยกล่องบ็อกกี้ยักษ์เขาเอง
สมัยไหนอะสมัยไหน
ใช่หลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้ว
โคตรนานนะคลิปนั้นนานมากทุกคน
ใช่ แล้วถ้าทิ้งกล่องป๊อกกี้ยักษ์เขาเหรอครับ
ไม่เก็บไว้เหรอ
แต่มันโดนพื้นแล้วถ้าทิ้งกล่องป๊อกกี้ยักษ์เขาทำไมอ่ะเขาทำหลายบาทมากเลยนะทุกคนคือกว่าจะปริ้นกว่าจะตัดกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปเช็ดให้
อุ้ยท่อเต็มเลยท่อเราจะไม่ได้ใช้อีกแล้วเหรอป้า
อาจจะได้ใช้
ใช่ไหมเราไม่ควรทิ้งท่อ
งั้นพวกท่อที่เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปไว้หลังบ้านแทนไหม
เออกับ
หรือหาที่เก็บที่แบบว่ามันสามารถอยู่เอาดอกอาจจะไว้ตรงเนี้ยนี่คือพวกอะไรไม้ที่เราทำเคยทำพ็อปต่างๆนะทุกคน
เฮ้ยคุ้นมากกระเป๋าแมวปะ
อ้าวไม่เอาเอสเมอร์เหรอเอสเมอร์ดิ
ไม่ใช่พี่ มันเป็นไรทำไมมันถึงมาอยู่เนี่ย
ไอ้นี่มันหลุด
อ้าวนี่มันติงเดปาร์นี่
ใช่
มันมาอยู่เนี่ย เริ่มงงเลยหรือว่าของที่เราใช้ได้มันอยู่ในนี้ด้วยเริ่มแปลก
ตอนเราขนแล้วก็ลืมดูอ่ะทุกคน
ๆมึนๆอ่ะทุกคนมันเยอะ
อ๋อไอ้พวกนี้ตอนเราขนเราไว้ข้างหน้าบ้านด้วยไงเราเลยลืมตรวจมันแต่ส่วนใหญ่เป็นพวกกล่องทั้งนั้นเลยเนาะ
ดินน้ำมันเราทิ้งเลยนะทุกคน
แห้งแล้วนี่แข็งแบบเป็น ก้อนปูเลยเห็นปะแตกเลยเนี่ยเศษแตกหมดเลยและนี่ก็คือห้องเก็บวัตถุดิบใหม่ของเรา ไปไงเห็นความ
โห
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยต่างมากทุกคนเป็นระเบียบอ๋อมีการแบบเขียนชื่อไว้อย่างแบบทุกกล่องเลยนะ
ใช่คือต่อไปเนี้ยตอนเราหาของอ่ะก็แค่มาดูกล่องกันว่าเฮ้ย
ใช่
จะเอาอะไรซึ่งบอกว่าจริงๆมันเราควรทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นละแต่ได้ให้เราไม่ทำเพราะว่าของมันน้อยเว้ยใช่ไหมเราแค่ทุบบ้านแล้วสร้างห้องนี้ขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่เราคิดว่ามันจะอยู่ได้แล้วเราก็ซื้อชั้นแค่นั้นแต่รู้สึกว่ามันไม่รอดทุกคน
เพื่อที่ ใช่ คือแรกๆพ็อปมันน้อยอ่ะแต่ว่าเราทำมากี่ปีอ่ะอยู่ดู9 ปี
7 8
9แล้ว
อาจุมาทำมา7
แต่ถ้าเราเริ่มทำก็คือ9นี่คือของทั้งหมดก็เยอะจริง คือเราแบ่งเป็นแบบเนี่ยดูดิ แบ่งเป็นแบบว่าชัดเจน
สรุปเปิดมาคนละอย่างผมเปิดไหม
แมว
แมวคืออะไร
อุปกรณ์แมวอันนี้เกี่ยวอะไรกับแมว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแมวอันนี้คือ
ยากันยุง
ไม่เกี่ยวกับแมวเอาแล้วนะ
เกี่ยว
มันจะ work จริงๆเหรอ QC หลุด
นี่เราซื้อกล่องเพิ่มมาตอนแรกที่คนเห็นนะคือมีแค่40กล่องใช่ไหมนั่นคือหมื่นกว่า12,000ละ
รับซื้อเพิ่ม ทุกคนกล่องแบบนี้แพงมากถ้าใครรู้ว่าแบบกล่องแบบนี้ที่ไหนถูกๆอ่ะช่วยแนะนำหน่อยเนาะ
สุ่มตัวดิ
สุ่มตรวจใหม่อันนั้นมันอาจจะเกิดหลุด QC อยู่อันเดียวเป็นไปได้
อันนี้เป็น prop แต่งตัวท่อนล่าง อ้าวมีอันนี้ด้วยเหรอเอาไปใช้ได้เนี่ยดำไหมใช่
ท่อนล่างคืออะไร
ท่อนล่างอ๋อคือใส่ข้างล่างอย่างเดียว ตรงโยอุปกรณ์แต่งตัวพวก prop ต่างๆอันนี้ไม่มีชื่อหรอพี่
เฮ้ย
ไม่มีชื่อมันคือยากันยุง
ยากันยุง
ยากันยุงเต็มเลย
รวยรักยากันยุงมาก
ก็คือของที่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร
ข้างในก็มีอีกหัวหมี หมีอะไรนะหมีนุย
มีน้อย
หมีน้อย
มันโกรธอยู่
แล้วนี่เป็นเสื้อผ้าพ็อปของเราทั้งหมดเลยตรงนี้จะเป็นพวกแบบรถเข็นแมวของเราอะเวลาเราพาแมวไปเดินเล่นเงี้ยก็จะอยู่นี่โต๊ะข้อสอบก็อยู่นี่เว้ยแต่พ็อปแต่ละอันเราเก็บกันนานมากนะพี่
อันนี้น่าจะไปตอนไปถ่ายนี่ปะลอยบนสระน้ำ
เออ
ที่พรมมันลอยบนสระน้ำแล้วเราก็ไปยืนบนพรมว่าเราเป็นลอยบนน้ำได้เปล่า
ใช่
นานมากอันนี้คลิปช่องโอป้าอุ้ยจะเล่าบอกให้ฟังว่ามีเรื่องนึงเกิดขึ้นเว้ยระหว่างที่เราทำกันอยู่ใช่ไหม
อืม
เราช่วยกันรื้อเว้ยแล้วก็เจออะไรรู้ไหมคนคือผมอะเจอพระเว้ยแล้วแบบมันอยู่ตรงกล่องแบบพื้นอะที่อยู่ใต้สุดที่แบบโดนของทับเรื่อยๆฉันก็เลยให้ทีมงานดูทีมงานว่าชิบหายแล้วทุกคนเลยพอเขาเข้ามาทุกคนอะทุกคนคือว่ายน้ำเอาอะคือเหยียบของแล้วก็ว่ายว่ายว่ายแล้วแบบพระที่เจอคืออยู่ข้างใน
เฮ้ย คือพี่แม่บอกโดนเหยียบแบบเหยียบประจำเลย
ใช่แล้วทีมงานว่าเนี่ยรู้สึกบาปมาก
จริง
นี่คือพระที่เราเจอ
พระ หลวงปู่ทวด
อันนี้คือพระหลวงปู่ทวดพระธาตุเหล็กไหล
เฮ้ย
ใช่คืออยู่ตรงขอบแถวเนี้ย
มานานน่าจะอยู่มาเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ทัดสร้างห้องนี้ป่ะน่าจะ9
ใช่
ปี
น่าจะใช่ครับ
เขาอยากให้ทัดบูชาหรือเปล่าอะไรทำให้ทัดดลใจแบบอยากมาจัดห้องนี้หรอ
คือตอนแรกไม่มี plan ในหัวเลยว่าเราจะจัดห้องนี้
อืม
แต่มีคืนหนึ่งเว้ยผมฝันว่าผมอะมาหาของห้องนี้ใช่ไหมกับทีมงานใช่ป่ะแล้วแบบอยู่ดีอะทีมงานเข้าไปก่อนทีละคนทีละคนแล้วก็เนี่ยเหมือนกับทุกทีอะที่เราว่ายนอนบางคนก็เล่นแบบนอนกิ้งไปอะไรเงี้ยในฝันนะ
อืม
แต่ไปถึงตรงนู้นอะอยู่ดีหายไปหมดเลย
อะไรหาย
คนหายทีมงานแล้วทุกคนหายหมดเลยเว้ย
เฮ้ย
หายหมดเลยไปประมาณ 4-5 คนอะหายหมดทุกคนในฝันผมก็ตกใจแบบ
เหมือนอ๋อที่ทัดเล่าให้ฟังป้าที่แบบเข้ามาในห้องแล้วเดินลึกเข้าไปแล้วก็หายไปทีละคนทีละคนใช่ปะ
ใช่แล้วไม่มีเสียงตอบกลับไงในฝันอะแล้วผมก็แบบงงแล้วผมก็เดินเข้ามาใช่ปะผมรู้สึกว่าแบบอึดอัดอะ มันอึดอัดมันคือว่ายอะคือผมว่าว่ายน้ำไปเลยนะทำเหมือนว่ายน้ำไปแต่มันเป็นพ็อปของเราแบบนั้นนะ
อืม อืม
แต่ผมรู้สึกว่าว่ายแล้วรู้สึกแบบมันติดเฮ้ยอะไรไม่รู้อะเหมือนอะไรดึงตลอดเวลา
อืม
เหมือนมีอะไรจับดึงอะไรเงี้ยผมจะพยายามหาทีมงานนึกว่าแกล้งกันอยู่นึกว่าอยู่มุมเนี้ยแล้วผมก็ว่ายมาจะแบบมาเจอเว้ยแบบผ่านมานี่ปุ๊บไม่มีใครตอนนั้นได้ยินเสียงหนึ่งเป็นเสียงผู้ชายแก่ๆพูดว่า
อืม
thuchy ตื่นเลย
เฮ้ย
อะไรไม่ตื่น
อ๋อ
ฉันตื่นเลยสะดุ้งตื่นเลยคือตกใจแต่ก็ไม่รู้เสียงใครไม่ใช่เสียงพ่อไม่ใช่เสียงลุงไม่ใช่เสียงใครที่รู้จักด้วย
อ๋อ น่ากลัวทุกคนหรือว่าเฮ้ยเป็นเรื่องเป็นราวอะฮะเดี๋ยวมันปะติดปะต่อกันเฉยเลยเพราะไม่มีใครคิดจะเก็บพระไว้ในห้องเก็บของอะ
ใช่ก็ ใช่ไม่มีใครรู้
ทุกครั้งที่ทัดได้พระมาทุกคนหรือใครเอาพระมาให้ทัดหรือทัดแบบเอามาบูชาอย่างเงี้ยทัดจะไว้ที่หิ้งเสมอเลยไม่ว่าหิ้งตรงนั้นจะอยู่ตรงไหนทัดจะไว้ที่สูงเหนือหัวตลอด
ใช่
ก็เลยอันนี้เลยเป็นเรื่องที่แปลกใจมากว่าทำไมถึงมาอยู่ในห้องนี้แล้วอยู่ข้างล่างเลย
ใช่อันนี้คือแปลกจริงคือผมเป็นคนที่แบบว่าให้ความสำคัญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะ
อืม
ผมไม่มีทางที่แบบไว้อย่างนี้แน่ๆแต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออาจจะเป็นตอนที่แบบว่าอาจจะเป็นตอนที่แบบทีมงานอ่ะยืมไป คือบางผมมาตั้งพระไว้เยอะในบ้านในออฟฟิศอะใช่ไหม
ทั้งทุกสตูเลยจะมีพระให้น้องได้ไหว้
ใช่ทีมงาน อาจจะหยิบไปเพื่อไปทำพ็อปอะไรสักคลิปหนึ่ง แล้วลืมเอามาไว้ที่เดิมตอนเก็บคือใส่ในถุงมาถึงถ่ายเสร็จปุ๊บก็มาโยนอย่างนี้เลย ใช่ก็เนี่ย
ว่าแล้วทุกคนก่อนที่ทัดจะมาแบบจัดห้องทั้งหมดเนี้ยทัดบอกทัดฝันนะทุกคนแล้วก็แบบอยากทำอยากจัดห้องอยากจัดห้องพูดบ่อยมากจนแบบไม่ได้ทำสักทีจนหาเวลาจนได้วันเนี้ย
ใช่ ก็ดีละที่ผมว่าผมฝันแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาจัดเพราะมันก็ดีขึ้นจริงๆมันดูดีขึ้นเยอะเลยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วแบบว่าจะเป็นแบบ หมวดหมู่อ่ะ
เป็นโซนใช่
เพราะไม่งั้นอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเรื่อยๆก็จะลำบากหาก็ใช้เวลานานในการหาเพราะแบบเราไม่รู้ว่าของอะไรอยู่ไหนนี่แหละคือการจัดห้องพ็อปของเราถ้าเกิดใครสนใจอยากซื้ออุปกรณ์พ็อปเพื่อไปถ่ายคลิปตัวเองหรือไปทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ถ้าเกิดยอดคอมเมนต์เยอะเรื่องนี้ผมก็อาจจะทำคลิปเปิดกลุ่มขายของให้แต่คือตอนเนี้ยเรายังไม่ได้คิดว่าจะขายเพราะบางอันเราก็มองว่าเฮ้ย
หรือมันจะได้ใช้วะ
แต่คือไม่มีแผนว่าจะถ่ายนะแต่คิดว่ามันก็มันใช้ได้ทุกอันมันของดีหมดเลยอ่ะมันไม่ของเสียเก็ตปะนี่แหละทุกคน
ใช่ เขาอยากลองเช็คอีกสักกล่องได้ไหมพี่เขาแอบรู้สึกตังหงิดใจ
เอาไหน
ของเล่น
โหเอาซะลึกเลยนะจะดูไหน
โอเคอ่ะเอาอะไรดี
กีฬา
อันสีเขียวคืออะไร
แคมป์
ไหนดูแคมป์บนรถมา
บนรถ
ดูสนึกหมดเหนื่อย ถ้าอันนี้มันหลุด QC อ่ะแล้วก็คืนนี้เราไม่ต้องนอนแล้วพี่ลุ้น
แคมป์บนรถ แคมป์บนรถ
แล้วมันจะหาเจอไหมเนี่ยต่อไปเนี่ย
เอ้ยก็ถูกอันนี้ถูกปะ
ถูก
แคมป์บนรถ อันนี้
ใช่
หมอนเบาะ แคมป์บนรถ
ใช่ ที่วางขนม
แคมป์บนรถ
ไม่ใช่มันคืออะไร
เฮ้ยพังแล้วด้วยอุ้ย
คืออะไรครับ
อ๋อยางมันขาดหมดแล้ว
หน้ากากไปทำอะไรอ่ะ
หน้ากากบีบีกันปะ
แย่แล้วพี่เขาว่าเราอะหาของไม่เจออีกรอบแน่เลย
แคมป์บนรถ
แคมป์บนรถ ทัดช็อกทุกกล่องแกใจเย็นๆเราเบอร์เกินไป
เพราะเราน่าจะเบลอร์กันเยอะ
เรารีบจ่ายเกินไปพี่อีกสักกล่องไหมจะได้ไปนอน คริสต์มาสนะ
คริสต์มาส
คริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์มาสนี่ง่ายและไม่น่าผิดพลาดเพราะว่าอันนี้
คริสต์มาส
ใช่ไม่มีทางผิด
ก็ตรงอยู่ คริสต์มาสคริสต์มาส คริสต์มาส คริสต์มาส
คืออะไรอะพี่
นี่มันอะไรเนี่ยขวดของจิ๋วนี่
อ้าวมันของจริงมันอยู่ในคริสต์มาสได้ไง
อย่างน้อยห้องเราก็ดูเป็นระเบียบขึ้นเดี๋ยวเราจะมาทยอยทำตอนที่เราได้หลับกันแล้วละกันเราจะมาทยอยทำกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมครับ
โอเค ผิดทุกกล่องพี่อยู่จริง เครียด คิด
คิดมากเลยกูถ้ารอบหน้าอยากให้เราจัดห้องไหนอีกคอมเมนต์ได้ใครที่เห็นในคลิปเราว่าเห็นตรงไหนมันรกบอกได้เราจะจัดให้ทุกคนจริงบอกเลยว่าการจัดห้องเนี่ยยากสุดพยายามอย่าให้ห้องรกถ้าเกิดรกแล้วจัดอะเหนื่อย
เหนื่อย
ทำให้มันเป็นระบบแต่แรกดีที่สุดครับทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้า คิดมากแล้วกูเนี่ย
ทัดมันน่าเหลือเชื่อมากเลยอะฝันของแกอะ
นั่นเนี่ย
นั่นดิมันมาติดประต่อได้ไงทุกคนทุกคนว่าเป็นไปได้ปะ
โอปป้า and อาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
Oppa and ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่ม 2 ตำแหน่งของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆ
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย
เข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่เขียนบอกมาได้เลยที่ ajummajobs@gmail.com จ่ายได้ไม่อั้นครับขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ